Hey, yo, here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gon' stop. We gon' turn it out till it gets too hot. Everybody sing, hey, yo, tell 'em turn it out till they can't.
เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะฮะก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Minecraft 0.10.5 กับผมปอนคุงครับก็ อยู่คุณตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dragon Family นะครับก็ โอเคสำหรับตอนที่หนึ่งก็ได้ทำการทำอะไรไม่รู้อะ แล้วก็ <coughs> ขึ้นไปตัดไม้เล็กน้อยแล้วก็ไปขุดโค ที่เป็นแบบติดกำแพงนี่แหละเยอะเหมือนกันนะ โอเคก็ สำหรับใน part นี้ครับก็จะ สร้างบ้านกันเลยดีไหม ดีเลยนะครับก็สร้างบ้าน กันครับก็อยากจะสร้างอยู่แล้วล่ะโอเค ก็เราไปสร้างตรงนู้นกัน นะครับผม <coughs> ก็โอเคครับก็สำหรับใน part นี้ก็จะสร้างบ้านแบบเฮฮาปาร์ตี้กันก่อนนะครับก็ แบบกวนตีนอะกวนตีน ก่อนอื่นครับเราต้องแบบ เคลียร์พื้นที่แป๊บ ขุดหญ้า เอาซีดตีได้ซีดจังหวะนี้ <coughs> ก็หวัดก็หายไปแล้ว นะ หลังจากเป็นมาแค่วันเดียว โอเค ก็โอเคผมขอ ใช้หินก่อนละกันในการสร้างบ้านเก๋ๆเงี้ย1 2 3 4นะก็นับมาเลย2 3 3ใช่ไหม4 4 5 6 7โอเค one two เอ้ย two นี่ three four แล้วก็อย่างนี้ โอเคมา7บล็อก โอ้ย1 2 3 4 4คือตรงนี้ใช่ไหม4ตรงนี้อ่ะ5 6 7ไม่ว่างติดแป๊บ โอเค จังหวะนี้ก็ one two three four แล้วก็จังหวะนี้ก็อย่างนี้เลย โอ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย เขี้ย วางอ้าวค้างเลย โอ้ไม่ค้างเลย คิดเองเราเนี่ย ฮะ ตรงนี้ one สอง สองดิสองดิสามสามดิ สี่โอเคครับก็ได้บ้านแล้วอึบ one two one two โอเค7 คูณ 7แล้วเนี่ยช่างมาเถอะนะ <laughs> หนึ่งสองสาม ช่างมัน อ้าวอะไรวะ อุ๊ย ใกล้มืดยังใกล้มืดยังดูโอ้เที่ยงอยู่เที่ยงอยู่ หนึ่ง สอง สามช่างมัน ตอนกลางคืนกลัวมีอะไรมาตุ๋ยฮะ ก็จะกลับบ้านไปเคลียร์เฮ้ย กวนตีนอะนะ อาจในโชว์ภาพมัน แบบเหมือนสลายสลายนิดนึงภาพแตกๆนะแต่ก็ถือว่าดีครับ ใส่หินไม่พอแน่ๆเลยสำหรับการทำบ้านแบบนี้ บ้านเกรียนๆเฮฮาปาร์ตี้อุ้ยเรามีไม้อยู่ เรามีไม้อยู่นี่ใช่แล้วเรามีไม้อยู่ ใช้ไม้ผสมกับอีกอันหนึ่งก็ได้นะ แต่ก่อนอื่นผมว่า เราสร้างไม่เสร็จภายในวันนี้หรอกนะ ก็ต้องไปนอนก่อนแล้วกัน อันนี้หมายถึงในเกมนะฮะไม่ใช่ชีวิตจริง ชีวิตจริงตอนนี้ก็ กำลัง4 โมง โอเค พอไหมเนาะ บ้านที่ใช้ในตอนเล่นใน Minecraft 0. ผมเล่นตั้งแต่ 0.6.2 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ จนมาถึง 0.10.11 นี่แหละ ก็ใช้บ้านทรงเนี้ยทำเล่น Survival นะ เป็นบ้านที่เดี๋ยวชั้น2อ่ะ คือว่ากันเรื่อยๆนะ ชั้น2อ่ะเอาไว้ก่อนนะครับ ก็ ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น โอ เค ครับ ได้ละดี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  ไม้หินไม่พอแน่ๆนะ โอเคเราก็มีไม้อยู่โอเค เลยนะครับผม ก็โอเคเราจะ ลงไปขุดหินอีกนิดนึงก่อนแล้วกันนะว่าอยากได้หินเพิ่มอีกนิดนึง แล้วก็เราขอปัก ไฟ ปักนี้แล้วก็ทำงี้ครับทำงี้ กันอาเบะและซอมเบะ ไม่ให้เข้าไป ทำอย่างนี้โอเค ลงไปขุดหินอีกสักแป๊บหนึ่งฮะWhat the fuck ตอนนี้ได้ที่นอนได้นะทำไมรู้ไหมฮะ ผม respawn แกะฮะทำอยู่ยากเลยทีเดียวนะกว่าจะ respawn แกะมาได้หนึ่งตัวเนี่ย เจอหนึ่งตัวปุ๊บก็ไปหาในทุ่งหญ้าตรงนู้นก็เจออีกสองตัว เพราะว่าตอนนั้นไปทุ่งหญ้าแล้ว ไม่เจออะไร ก็เลยกลับมาโอเคลองไปขุดหิน แป๊บหนึ่ง เราต้องดูสถานการณ์ มืดหรือยัง มืดหรือยังนานหรือยังไรงี้ไรงี้ ผมจะอัดสัก15 16 17 นาทีแล้วมั้งไม่อัดเกินกว่านี้แล้วว่า พอดีว่า ไม่อยากให้แบบ อัพคลิปนานอะไรงี้เพราะไม่ได้อยู่กับคุณก้าวนะ โอเคก็เล่นคนเดียวก็ทำแบบนี้ไปก่อน นะครับ อยู่ได้ก็อยู่ไปอยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่นะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ขุดหินสำหรับผมแล้วกัน ผมก็อยากได้แบบนั้นเหมือนกันนะ ก็อุ๊ย เหี้ย ไอหินพวกเนี้ยไอหินที่ขาวๆพวกเนี้ยเหี้ยอย่า คิดลึกนะครับ หินขาวๆเนี่ย หินขาวๆเห็นไหมเห็นไหม ขาวๆนี่ก็ ผมจะ ตอนเนี้ยใน 0.7.5 มีแค่ตัวเนี้ยที่เป็นทางเดินได้นะ ทางเดินไกลมือละ ขอกันตัวเหี้ยอะไรเข้ามาก่อน ด้วยการ ปิดรูใสนอน เอาละก็ อีกยาวครับอยู่กันยาวๆกันคืนนี้ คืนนี้เหรอ เป็ด โอเคก็ตอนนี้ น่าจะนอนได้แล้วมั้ง นอนเลยโอเคนอนได้แล้วนะครับก็ ไม่อยากให้มีตัวเหี้ยอะไรเกิดขึ้นมานะ ก็ขอคุณเห็นอีกแป๊บหนึ่งแล้วกูยืน อยู่อ๋อ ยืนอยู่บนเตียงได้ เปิดมอนปะเนี่ยเปิดนะ ยืนอยู่คนเดียวโอ้เหี้ยปิดแป๊บ ตกใจนะเป็นคน ขี้ตกใจขี้กลัวนิดหน่อยฮะไม่ใช่นิดหน่อยมากด้วย ก็เร็วๆนี้ครับมี เล่นแฟนในอัลเฟดีนะฮะจะเล่นคนเดียวมั้งเล่นคนเดียวนะเล่นคนเดียว ในช่องดราก้อนนี่แหละครับก็ ใครอยากดูก็ติดตาม Like Share Comment เกี่ยวกับคลิปว่าดีหรือไม่ดีถ้าไม่ดีจะได้แก้ไข แล้วใครคุกกี้รันเนี่ยฮะ ออกไปทำบ้านต่อดีกว่า เตรียมดาบไว้ โอเค ยืนอยู่คนเดียว เอ้หมูพวกนี้นี่เรากูได้แค่เราไปสัตว์ โอ๊ยโอ๊ยกระตุกกระตุก ช่วงนี้อาจจะกระตุก เพราะว่ามัน generate world แล้วใครเข้าไปอยู่เขากูนะไอ้สัตว์ แล้วใครสั่งให้ยูเข้ามาเนี่ยฮะ เอ้ไอมาทำบ้านไอเนี่ยเข้าใจไหมฮะ อยู่อะไรเนี่ย ครับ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  โอเคครับ อะไรกันเนี่ยโธ่ โอ้อ้าวอ้าวก็มีคนส่ง กากา กากาคุกกี้รัน กูเล่นเกมนี้อยู่นะ พอดีว่าเป็นคนเล่นคุกกี้รันเยอะมากนะก็ ที่ช่วงนี้ที่ไม่ได้ลงคลิปคุกกี้รันก็เพราะว่า ขี้เกียจตั้งกล้องแล้วก็เล่นนะพอดีได้เพจใหม่มาที่จะบอกเลยเป็นนกกีวีด้วย โอเคนกกีวีกำลังได้นะเนี่ย แต่เสือกได้ตัวใหม่นะมิด ฟาสลาที ไม้จะพอปะเนี่ย ไม่แน่ใจนะ ผมว่าคงไม่พอนะ เฮ้ยพอดิ พอเดี๋ยวตั้งชุดนึงเนี่ย พออยู่แล้ว โอเคเงียบแป๊บนึงนะ มันกวนตีนนี้แหละ ไอ้ที่เรียกว่ากวนตีนเนี่ยก็ โอเคครับทำพื้นบ้านเป็นพื้นไม้จังหวะนี้ ก็เดี๋ยวไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เราลืมอะไรรู้ไหมครับ ใช่ครับเราลืมกระจกครับ งงละสี่งงละสี่ เราลืมกระจกครับเรา ลืมไปว่า โอ้ เนี่ยกวนตีนเนี้ยกวนตีนเนี้ยมันชอบบั๊ก มันชอบบั๊กแบบขุดให้เองมันเรียกว่าบั๊กบอกว่ามันเรียกว่ามันค้างแล้วมันค้างแบบ ขุดค้างไว้อะไรเงี้ย ก็ อิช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 ถ้าถึง10ถ้า ช่องเราถึง10ไลค์10 subscribe 10 subscribe นี่ก็ อาจจะมีกิจกรรม นะ กิจกรรม ไม่บอกอะ กิจกรรมนะ หรือฉลอง10 sub เลยอย่างเงี้ย ทุกๆ10ทุกๆ10 sub ก็จะ ว่า10 sub ได้ใช่ไหมก็จะ20 sub อะไรอย่างงี้20 sub ทำกิจกรรม เอ้ยกีอิชี กิจกรรมก็เป็นแบบว่า ไม่บอกอะ อาจจะเป็นการแจก ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แจกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทู มั้ง นะครับก็ อาจจะเป็นการแจกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทู ที่แบบ เรียกได้ว่า ไม่มีใครทำมาก่อนเอ้ยมีคนทำมาแล้วดิ แบบสุ่มผู้โชคดีอะไรงี้อะไรงี้ สุดท้ายนี้ก็จะขอทำบ้านแบบ เก๋ไก๋ชไนเดอร์กวนตีน ส่วน ก็อยากจะ cast เกมอื่นบ้างก็ตอนนี้ก็จะมีเกมที่อยาก cast ก็คือ Dream League Soccer นะฮะก็ League Soccer ก็ผมโปรอ่ะแต่ว่า ผมจะปรับไม่ให้โปรนะโหลดเล่นใหม่อะไรงี้ ก็จะเล่นแบบ ไต่ดิวิชั่น ตึงเส้นทางสู่แชมป์อ่ะ แล้วก็ วางกล่องครับไปเอาที่นอนหน่อยดีกว่าผมว่า นะตอนนี้ พระอาทิตย์ตอนนี้ยังอยู่ที่8หรือเปล่า โอ้ย แกจะล่วงลับไปนานแล้วต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว ไม่มีกระจกทำไงอ่ะ ช่างมันเถอะรีบแล้วรีบรีบรีบโอ้โห โอเค เซมาเดเดกาเซมาดียากินากึงเซมาดี มาเดมาได้วีบาดีกุง กระจกไม่มีไม่มีกระจก กระจก ก็ต้องหาเอา เร็ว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  งี้งี้ นี่ โอ้ยเชี่ยทำไมกูเป็นแบบนี้ โอ้ย อึบเร็วๆใกล้มืดแล้ว เราต้องอยู่บ้านใหม่เลย โอเคโอเค อะไรงี้กัดแมงมุมกัดแมงมุมพูดตรงเลย แมงมุมมันแบบสองรูสองช่องใช่ไหมฮะก็ เชี่ย ตรงนี้มันกันไม่ได้วะ หนีมา โอเคเรากันแมงมุมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ท็อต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  ท็อตคนทำงาน งานหนักแล้วเราเนี่ย เดี๋ยวตอนหลังต้องไปขยายอาณาเขตนะ เดี๋ยวหัน วาง วางสวยสวย โอ้ โอ้ไรเงี้ย เดี๋ยว อย่าเพิ่งมืดนะไอ้หนู เอ้ย จังหวะนี้ ได้ไปดอ ประตู โอเค โอเคเราได้บ้านแล้วปิด วางที่นอนลงไป ตรง ตรงนี้แม่งเลยเอ้ยไม่เอา นอนนอนนอน นอนนอนเอ้ย เฮ้ยตกใจ เสียว เสียวมาก เสียวจริงๆมีตัวอะไรเกิดไหม มีตัวอะไรเกิดไหม ไม่มีนะเรารอดไปอีกแล้วคืนนี้โอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ต้องพอก่อนแล้วมั้ง ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม